คุณเป็นอีกคนหนึ่งใช่ไหมที่ต้องการสร้างความมุ่งมั่นให้กับทีมขายเพื่อพิชิตยอดขาย ถ้าใช่คลิปนี้มีคำตอบครับ ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ต้องการเพิ่มความมุ่งมั่น ทำลายความท้อแท้ถอดใจของทีมเซลล์แล้วแล้วก็เราจะมาเรียนรู้กันนะครับในกฎแห่งการขายข้อที่ห้าครับ กฎแห่งการขายข้อที่ห้าบอกไว้ว่า ยอดขายขึ้นอยู่ความมุ่งมั่นในใจคุณว่าคุณต้องการมันเท่าไหร่ ยอดขายขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นในใจคุณว่าคุณต้องการมันเท่าไหร่กฎข้อนี้นะครับทำให้เราสามารถ ควบคุมสิ่งแวดล้อมที่ไม่เป็นใจฟังให้ดีนะครับคุณต้องใช้การควบคุมสิ่งแวดล้อมที่ไม่เป็นใจด้วยตัวคุณเองหมายความว่าไงครับหมายความว่าจงรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จงรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งที่บอกว่าเหตุการณ์ บวกด้วยการตอบสนองเท่ากับผลลัพธ์ดูให้ดีนะฮะเหตุการณ์ บวกด้วยการตอบสนอง เท่ากับผลลัพธ์ ถ้าเหตุการณ์ก็คือยอดขายตก การตอบสนองคือ เครียด นั่งรอลูกค้า ผลลัพธ์ก็คืออะไรครับยอดขายก็ตกสิครับ เขาบอกว่าเหตุการณ์นะครับไม่สำคัญเท่ากับการตอบสนองถ้ายอดคุณตกคุณก็ทำงานแบบตั้งรับยอดขายตกแน่นอนครับ แต่ถ้าเหตุการณ์ก็คือยอดขายตกแต่การตอบสนองคือคุณทำงานเชิงรุก นะครับ เหตุการณ์บวกด้วยการตอบสนองที่แปลกใหม่ทำให้คุณเข้าไปควบคุมสิ่งแวดล้อมเข้าไปรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์คือยอดขายเพิ่มเรื่องนี้ผมมีเรื่องเล่าครับที่อเมริกานะครับช่วงซับไพรม์ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจมีปัญหานะครับ โชว์รูมรถ Lexus ขายรถไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นรถค่อนข้างหรูแล้วก็ราคาแพง เหตุการณ์คือเศรษฐกิจตกยอดขายตกผู้จัดการโชว์รูมตอนแรกทำไงครับก็นั่งตบยุงเซลล์นั่งตบยุงกันครับไม่มียอดขายเลยนะครับผลลัพธ์ก็คือยอดขายก็ตก แต่หลังจากนั้นครับผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเขาได้ใช้กฎข้อนี้ครับเขารู้ว่ายอดขายไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกนะครับแต่ยอดขายขึ้นอยู่ความมุ่งมั่นเพราะนั้นเขาจึงเปลี่ยนการตอบสนองครับในขณะที่เหตุการณ์ก็ตกเศรษฐกิจก็แย่เขากลับใช้การตอบสนองแบบขายเชิงรุกทำยังไงครับเขาเอารถนะครับ Lexus เข้าไปขับในหมู่บ้านคนรวยย่านเบเวอร์ลี่ฮิลล์นะครับและทดลองขับ test drive ปรากฏว่าไงครับ คนที่เป็นเศรษฐีนะครับเศรษฐกิจดีไม่ดีเขายังมีเงินอยู่ครับ แล้วก็ได้ทดลองขับแล้วราคาก็ถูกกว่ารถเบนซ์ต้องเยอะนะครับแถมได้กลิ่นเบาะใหม่ด้วยความรู้สึกก็เลยเกิดความผูกพันกับตัวสินค้าและบริการซึ่งเกิดจากการขายเชิงรุกทำให้มียอดสั่งจองเข้ามาเห็นไหมครับ เศรษฐกิจแย่ถ้าคุณขยันยอดขายก็มี แต่ถ้าเศรษฐกิจแย่คุณขี้เกียจยอดขายก็หายหมด เพราะนั้นนะครับกฎข้อนี้บอกว่าอะไรครับ บอกว่าคุณต้องรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อทีมขายของคุณ คุณต้องรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อยอดขายของคุณ เพราะนั้นเหตุการณ์นะครับจะเป็นเช่นไรไม่สำคัญครับ มันอยู่ที่การตอบสนองของคุณเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับชีวิตคุณเปลี่ยนได้ยอดขายคุณเปลี่ยนได้ณวินาทีที่คุณตัดสินใจนะครับ คุณกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งพลังอำนาจ การตัดสินใจคือการลงมือปฏิบัติ ถ้าคุณบอกว่าคุณตัดสินใจแล้ว แต่คุณยังไม่ลงมือปฏิบัติ ถือว่าคุณยังไม่ได้ตัดสินใจงั้นวันนี้คุณต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างกับยอดขายของคุณ คุณต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างกับทีมขายของคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าคุณอยากรู้กลเม็ดเคล็ดลับนะครับ ดีๆ อย่างนี้นะครับ ให้คุณกดติดตาม และถ้าอยากรู้การพัฒนาทีมขายแบบ Sale academy และเป็นระบบที่จะสร้างพลังสร้างไฟทำให้นักขายมีความมุ่งมั่นและประสบความสำเร็จ คุณจะต้องดูในคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ครับ ก็คือเรื่องของระบบการพัฒนาแบบ Sale Academy เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าคุณนึกถึงยอดขายอย่าลืมนึกถึง Sale Academy ครับ